ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูแล้วก็ยังไม่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนียและเกม Roblox กับช่วงรีวิวเกม ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่า Encounter นะครับ เป็นเกมแนวแบบต่อสู้กันนี่แหละครับ เป็นถ้าใครเคยแบบเล่น brawlhalla จะเข้าใจนะครับแบบ ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ สนุกมากเลยเกมนี้บอกตรง ตีกันอย่างมันนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแบบคร่าวๆก่อนสำหรับหน้าตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับที่สุ่มตัวละครนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้นั่นเป็น reward รับรางวัลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด คือไอ้ reward อันนี้ก็ยังไม่รู้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า level up เดี๋ยวก็จะได้เพชรมาสุ่มเองครับเอ้ยผมขอเรียกว่าคริสตัลแล้วกันนะ เป็นคริสตัลเอามาสุ่มนะครับ ทีละห้าห้าร้อยคริสตัลนะครับ ตัวละครก็มีเยอะอยู่นะครับ โอกาสออกก็ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ตัวละห้าเลย อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็อ่านี่เป็น character ตัวละครนะครับ ที่เรามีนะครับ ก็สามารถดูได้ว่าตัวอะไร skill อะไรเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่ะโอเคสำหรับหน้าตรงนี้ก็น่าจะมีแค่เท่านี้แหละ อันนี้เป็น tutorial นะไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น skin นะครับ เหมือนเป็นที่ให้เปิด skin แต่ก็ยังเปิดบ่ได้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้เป็นที่ที่ลองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ train เหรอ เออเรียกว่าอะไรทั้งอย่างอ่ะมันเป็นที่ลองเอาไว้ลอง skill นะครับ ของแต่ละตัวถ้าใครอยากไปลองนะครับ combo นู่นนี่นั่นก็ไปฝึกในนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่า โอเคมาทุกคน โอ้โห กว่าจะเข้าเกมได้ไม่รู้เป็นอะไรค้างนานเลยครับมา <coughs> ตัวผมก็จะมี skill อยู่นะครับ อยู่สอง skill เหมือนอ้าวขาแต่พูด oh no โอเคนะครับ อ่าเอาใหม่เอาใหม่โอเค ตัวผมจะมี skill อยู่สอง skill ครับ ซึ่งทุกตัวก็มีสอง skill เหมือนกันแหละครับ เป็น E กับ Q นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเก็บไอ้หลอดข้างบนนะครับ ข้างบนไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้หลอดเขาเรียกว่าอะไรสีออกเอ่อไข่ไข่ครับ สีออกไข่ไข่อะมันไอ้หลอดสีไข่ไข่เนี่ยมันจะเป็น stamina ครับ มันเอาไว้กระโดดพุ่ง หรือว่าใช้ skill ต่างๆนั่นเองนะครับ เนี่ยการยิงอันนี้ก็ถือว่าเป็น skill นะครับเออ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 โอเคเออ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 สองหัวคมวัยรุ่น เอฟ เอฟ เออผมลืมบอกไปว่าไอ้แต้มบนหัวครับ ถ้าเราแบบยิ่งมีไอ้แต้มเนี่ย แต้มฝั่งซ้ายล่างอ่ะใกล้ๆตัวละครเราครับ ยิ่งแบบขึ้นสีแดงมากเท่าไหร่อ่ะเราจะยิ่งแบบโดนโดนเขาใช้ skill ผลักไปได้ไกลอ่ะครับ แบบนั้นนะครับ บอกไว้ก่อน เฮ้ย easy <laughs> บอกเลยว่า easy อะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 โอ้โห นี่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  ปุ๊บปุ๊บจะ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหงั้นหัวคมงั้นหัวคมงั้นหัวคม เออเออเออสองหัวคมสองหัวคมคมครับ เชียร์ละเชียร์ละแต้มผมแดงแล้วทุกคน อุ้ยมันดักทางทุกคนในตัวนี้ นี่อย่างนั้นก็จะไม่ให้ดักก็จะไม่ให้ดักเออเออเออสองหัวคมคม สองหัวคมคมแล้วทุกคน อุ้ย อุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้โหต้องต้องมีสติในการเล่นเกมนี้หน่อยนะทุกคน ไอ้นี่ก็พัดจังเลยเฮ้ยสแปมพัดกูเหรอ ไอ้เวน ผมว่าผมอาจจะต้องลงไปเล่นข้างล่างกับมันนะ ผมรู้สึกว่าไม่ไหวกับเขาแล้วครับทุกคน โอ้โหเขาพัดผมหนักเกินไปแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บนะครับลงมาเล่นข้างล่างเลย ปุ๊บจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นปืนกลยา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 อีลุงตุนังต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 ัง ตายเรียบร้อยครับทุกคน ผมบอกเลยว่าเกมนี้โคตรสนุกเลยครับทุกคน เยี่ยโคตรมันอ่ะทุกคน เอาละครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบหรือว่าอะไรยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปรีวิวเกมต่อๆไปด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสวัสดีครับ